ASUS ProArt P สิบหก ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ความแรงเนี่ยระดับ RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ CPU ของเขาเนี่ยเป็นตัว Ryzen AI เก้า HX 370 มาพร้อมกับน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าสาม กิโลกรัมเท่านั้น วัสดุ Material ต่างๆ เนี่ยเขาทำออกมาสมศักดิ์ศรีเขามาพร้อมกับหน้าจอ Touch screen สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz ทำงานก็ดีเอามาเล่นเกมยาวๆก็ได้ Stable กับพวกโน้ตบุ๊ก Gaming ค่อนข้างเยอะมาก ผม confirm ให้เพราะผมใช้งานอยู่ มันจะเป็นยังไงกับเจ้า ProArt เครื่องนี้ไปดูรีวิวกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ เราอยู่กับโน้ตบุ๊กราคาเหยียบแสนกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับในการเอาไปใช้งานอะไรต่างๆ ที่เป็นสายทำงาน เพราะสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือเรื่องของความ stable ครับ ตัว ProArt เนี่ย stable กับพวกโน้ตบุ๊ก Gaming ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เรียกว่าไว้ใจได้แล้วก็วัสดุ material ต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาสมศักดิ์ศรีนะครับ ผมใช้คำพูดว่าสมศักดิ์ศรีเลย ก็ตัวดีไซน์นะครับวัสดุ material เขาจะเป็นโลหะทั้งหมดนะครับทำให้มีความแข็งแรง ฝาด้านหลังของเขาเนี่ยเรียบทุกอย่างแทบจะไม่มีอะไรให้ดูแบบรบกวนใจนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีคำว่า ASUS ProArt นะครับ แล้วก็มีรูปกลมๆตัวนี้นะครับที่มันเป็นคำว่า ProArt ซ่อนอยู่ภายใต้ด้านในนะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ แล้วก็ ProArt เนี่ยเขาจะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือตัว พี เอ็กซ์ สิบสาม กับตัว พี สิบหก ส่วนตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นตัว พี เอ็กซ์ สิบสาม คือเน้นพกพาเอาจอเล็กๆ พกง่าย แต่ตัวนี้ พี สิบหก สำหรับคนที่ต้องการแบบหน้าจอใหญ่ ๆ เลยนะครับเขาให้หน้าจอ OLED แบบ Touch Screen เป็น สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz นะครับ ความสว่างของหน้าจอครับ หนึ่งพันหกร้อย nit ครับ ความตรงของสีครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ DCI-P สาม ครับ แล้วก็เรื่องของ response time นะครับ ศูนย์จุดสอง millisec แล้วก็ตัวกระจกตัวนี้เขามีการเคลือบสารพิเศษนะครับ ช่วยลดแสงสะท้อนนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีการ cut low blue light ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เรียกได้ว่าจอตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำงานจริงจังมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสภาวะแสงจ้า สภาวะแสงน้อย หรือต้องการความลื่นไหลอะไรต่างๆ เขาให้มาจัดเต็มแสนห้านี่ผมมองว่าแค่ค่าจอก็ปาไป สองสามหมื่นแล้วนะครับ ถือว่าให้จอตัวโหดมา ทีนี้ในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมครับเขายังคงมีมาให้อยู่นะครับ ไม่โดนตัดออกนะครับ ตัวกล้องเว็บแคมของเขาเนี่ยจะเป็นกล้องแบบ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เฟรม ความละเอียดอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านพิกเซล เขาอาจจะไม่ได้ใส่มาสูงมาก เพราะมองว่าเฮ้ยคนใช้โน้ตบุ๊กสายประมาณเนี้ยไม่ได้เอากล้องไปใช้อะไรจริงจังหรอก เต็มที่ก็แค่conference งานคุยประชุมงานกันนะครับ แล้วก็หนึ่งสิ่งที่ผมขอแอบติโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เลยก็คือ พอมันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานอ่ะอย่างน้อยจอควรต้องกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ไม่สามารถกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ตัวนี้ เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมว่าน่าจะอยู่ range แค่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถกางได้สุดนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยเวลาผมซื้อผมดูพอร์ตเป็นหลักสำหรับคนที่จะเอามาทำงานนะครับ แล้วก็ ProArt เนี่ยออกมาค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ยู เอส บี Type C นะครับ ช่องด้านขวาตัวนี้จะเป็นความเร็ว สิบ กิกนะครับ รองรับ พี ดี Charge นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ยู เอส บี Type A Gen สอง หนึ่ง ช่อง แล้วก็มีในส่วนของตัว เอส ดี Card Reader เป็นแบบการ์ดขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้ฝั่งซ้ายมือครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว ดี ซี Charge นะครับ มีมาให้ หนึ่ง ช่องด้วยกัน แล้วก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ Full Size สองจุดหนึ่ง ยู เอส บี Type C ความเร็ว สี่สิบ กิกนะครับ รองรับ พี ดี Charge รองรับการเชื่อมต่อแบบ Display นะครับ มี ยู เอส บี Type A ที่เป็น Gen สอง แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ เอาไว้เชื่อมต่อหูฟังไมโครโฟน ซึ่งผมมองว่าทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ยครบหมดเลยนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ถามว่าใหญ่ไหม ผมบอกเลยนะครับว่าอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยไม่ได้ขนาดใหญ่จนเกินไป วัตต์เนี่ยจะใช้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ อันนี้ถือว่าพกพาค่อนข้างสะดวก จริงๆ มันก็มีความลับอยู่แล้วแหละ ว่าเฮ้ยทำไมมันใช้แค่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์เอง โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ จริงครับ แต่ว่า ที ดี พี เนี่ยไม่ได้วัตต์เต็มนะครับเขาโดน nerf เหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ แต่ข้อดีของเขาคือได้แรมการ์ดเต็มเหมือนเดิมครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิก ดังนั้นคนที่เป็นสายออกแบบเนี่ยผมเชื่อได้ว่าแรมการ์ดคือสิ่งหายาก และคือสิ่งที่ต้องการเครื่องนี้ใส่มาให้นะครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับ อันนี้แอบน่าเสียดายนิดนึงนะครับ ไม่มีในส่วนของตัว numpad นะครับเขาตัด numpad ออกไปเป็นคีย์บอร์ดไซส์ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีรูลำโพงด้านซ้ายด้านขวานะครับที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ตัวปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยเขาจะยกไปทางด้านบนแทนนะครับเพื่อป้องกันแบบกดผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ Ryzen AI เก้า HX พร้อมกับ NVIDIA GeForce RTX Studio นะครับที่เป็นในส่วนของตัว ห้าศูนย์เก้าศูนย์ Touchpad โคตรใหญ่ใช้คำพูดว่าใหญ่มากๆนะครับสำหรับในส่วนของตัว Touchpad ตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Microsoft Office เขามีแถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Microsoft สามหกห้า Home สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว สามหกห้า Basic อีก สิบสอง เดือนแถมมาให้ด้วย แต่แอบน่าเสียดายนิดนึง Windows แถมเวอร์ชัน Home ไม่ยอมแถมเวอร์ชัน Pro นะครับ โอ้โห มาขนาดนี้แถมเวอร์ชัน Pro ให้ผมเพ้อผมได้เอาไปทำงานอะไรเยอะแยะมากมายกว่านี้นะครับ ทีนี้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้สเปคอื่นๆ มีอะไรอีกไหม RAM หกสิบสี่ กิก SSD สอง เทราไบต์นะครับ แล้วอัปเกรดได้หรือเปล่า เรามาลองแกะเครื่องดูกันดีกว่าครับไป เปิดฝาออกมานะครับ เราจะเห็นกับความเรียบร้อยของเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวพัดลมเนี่ยมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันซ้ายขวานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดระบายความร้อน มันจะเป็นแผ่นเรียบๆปิดทั้งหมดนะครับ เป็นแบบระบบใหม่ที่ทาง ASUS ทำออกมานะครับ ในส่วนของตัว เอ็ม ดอท ทู มีมาด้านขวามือ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยยังมีช่องว่างอยู่ดังนั้น คุณซื้ออีก สอง เทอีก สี่ เทเอามาใส่ใช้งานได้นะครับ ตัว Ram ไม่มีให้อัปเกรด เพราะว่า Ram เป็น on board หกสิบสี่ กิกนะครับ แล้วก็การ์ด Wi-Fi เนี่ยมีอยู่ หนึ่ง ตัวด้วยกันนะครับ เป็นการ์ด Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ คือพูดง่ายๆว่าเขาใส่ทุกอย่างมาให้แบบจัดเต็มมากนะครับ แล้วก็พวกงานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเนียนตามาก ตัวแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะใส่มาเป็นไซส์ขนาด เก้าสิบ วัตต์อาวด้วยกันนะครับ ก็ไส้ในฝาหลังของเขาเขาทำออกมาได้ดีครับ ทีนี้หลายคนเริ่มกังวลแล้ว มันจะใช้งานได้นานหรือเปล่าถูกต้องไหมครับ เรามีลองเอาไปทดสอบนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทดสอบแบบถึงขั้นทำงานหรอก ผมมีเปิด YouTube นะครับ ตั้งค่าแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพันหกร้อย nit นะจ๊ะ ตั้งค่าเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด นะครับ แบตเตอรี่ที่ทำออกมาเนี่ย หก ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที ถือว่าค่อนข้างนาน ถ้าสมมติคุณเอาไปเขียนออกแบบดีไซน์ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณสัก สอง ชั่วโมง เออ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่กับสเปค ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ เรามาดูสเปคกันนะครับสำหรับเครื่องนี้ก็จะเป็นตัว Ryzen AI เก้า HX 370 นะครับตัวนี้เป็นตัว Strict Point เนาะแล้วก็เป็น CPU แบบ สี่ P Core แปด E Core ยี่สิบสี่ Thread นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเมนบอร์ดเครื่องนี้ PCIe สี่จุดศูนย์ เท่านั้นแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะสุดท้ายแล้ว PCIe สี่จุดศูนย์ ตรงนี้คุณใส่แค่ M.two อยู่แล้ว ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมากมาย เพราะว่าการ์ดจอมันวิ่งเต็มอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัว Ram เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนะครับก็ใส่มาให้แบบจัดเต็มนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็น Ram ฝังบอร์ดตามที่เราได้แกะข้างหลังไปเพื่อความเสถียรความ stable นะครับอัปเกรดไม่ได้แต่ให้มาเยอะอันนี้ถือว่าโอเคนะครับในส่วนการ์ดจอ on CPU แปดเก้าศูนย์ เอ็ม ครับแต่ว่าพระเอกของงานเครื่องนี้คือการ์ดจอแยก RTX ห้าพันเก้าสิบ ผมบอกได้เลยว่าสาย creator สายตัดต่อสายออกแบบ อันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ RTX ห้าพันเก้าสิบ ก็ถือว่าโอเค ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ TDP เต็ม แต่ผมบอกได้เลยว่าเหลือๆนะครับ ถามว่า TDP ตัวนี้เท่าไหร่ อ่ะ ผมเช็คให้ดู โดยตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ ร้อยสามสิบ วัตต์ด้วยกันสำหรับตัว TGP การ์ดจอก็เดี๋ยวรอดูกันการ์ดจอ ห้าพันเก้าสิบ กับ TDP เท่านี้มันจะไปได้แค่ไหน แต่ข้อดีของการได้ ห้าพันเก้าสิบ คือ Ram การ์ดครับ ยี่สิบสี่ กิกแน่นอนสายออกแบบสายที่ใช้พวก SketchUp ใช้พวกโปรแกรมดีไซน์อยากได้แรมเยอะๆ อันเนี้ยตอบโจทย์แน่ๆนะครับ ทีนี้ CPU แรงแค่ไหนนะครับ HX 370 ตัวนี้นะครับ Single Thread หกร้อยแปดสิบสอง Multi Thread อยู่ที่ เก้าพัน ด้วยกันนะครับ ก็ถามว่า เฮ้ยทำไมมันดูแบบไม่ค่อยแรงเท่ากับพวกโน้ตบุ๊ก Gaming สายใหญ่ อย่าลืมน้ำหนักเครื่องนี้ที่มันไม่ได้หนัก มันเน้นทำเป็นการทำงานพกพานะครับ ทุกอย่างเขาจะต้องอัดให้อยู่ในโน้ตบุ๊กเครื่องเล็กๆ นี่นี่นี่ Single Thread ได้ไปเกือบ แปดร้อย นะครับหกร้อย กว่า อันนั้นอาจจะกด test ตอนที่เครื่องมันมีอัปดงอัปเดต แต่นี่ได้ประมาณเกือบ แปดร้อย เลย ถือว่าแรงอยู่แต่ Multi Thread เท่านี้นะครับ ก็ลองดูว่าเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า ในส่วนของตัว SSD ต้องขอชมเชย สอง เทพอกินพอใช้นะครับ ใครอยากใส่เพิ่มก็ไปใส่กันเอาเองนะครับ Read หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า Write อยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบห้า นะครับ Random สี่เค หกสิบสี่จุดสี่สี่ กับ Write อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Geekbench หก นะครับ Single Core เนี่ยได้ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง แต้ม ในส่วนของตัว Multi Core อยู่ที่ หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด แต้มนะครับ แล้วก็ V-Ray ครับ โปรแกรมสายออกแบบ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปด แต้ม นี่ยิ้มกันแล้วใช่ไหมสำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ย CPU มันจะแรงพอหรือเปล่านะ อย่าลืมครับ มันมีการ์ดจอช่วยชดเชยด้วย แล้วก็ CPU ตัวนี้ถือว่าเป็น gen ค่อนข้างโอเค ดังนั้นคะแนน สองหมื่นสี่พัน กับ Notebook ผมบอกเลยว่าไม่น้อยนะครับ ในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ครับ Multi Core อยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แต้ม Single Core อยู่ที่ สองพันยี่สิบเก้า แต้ม ส่วนของ Cinebench สองพันยี่สิบสี่ ครับ Multi Core อยู่ที่ พันสองร้อยสี่สิบแปด แต้ม Single Core อยู่ที่ ร้อยสิบสาม แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว พี ซี Mark สิบ นะครับ อันนี้ผมขอเป็นขึ้นรูปให้ละกันนะครับ คะแนนจะอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แต้ม เป็นเครื่องที่แรงทะลุ แปดพัน ไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้Fire Strike ครับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้า แต้ม ผมบอกแล้ว ห้าพันเก้าสิบ ตัวนี้มันไม่เทียบเท่ากับพวกโน้ตบุ๊ก Gaming ที่เป็น แปดสิบ หรือ เก้าสิบ Gaming หรอกครับ แต่อย่าลืมโน้ตบุ๊กน้ำหนักเบา ข้อดีได้แรมเยอะนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขาเลย แรม ยี่สิบสี่ กิกที่เขาใส่มา แล้วก็ในส่วน Time Spy ครับ อยู่ที่ หมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสอง แต้ม Steel Nomad สี่พันเก้าร้อยสาม แต้ม Speedway ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต้ม Port Royal หมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบเก้า แต้ม Night Race สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบหก แต้ม ส่วนของ CPU Profile นะครับ Max Thread อยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน ร้อยสิบสี่ แต้ม แล้วก็ One Page อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แต้มด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ทีนี้เรามาลองดูเรื่องการทำงานอย่างเช่นการตัดต่อกันต่อดีกว่าครับไป สำหรับการตัดต่อนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ Premiere Pro สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เอาตรงๆไม่ต้องดูหรอกครับว่ามัน preview ลื่นไม่ลื่นนะครับ สเปคขนาดนี้ยังไงก็ลื่นแบบลื่นแบบลื่นๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวความแรงในการ render อันนี้คือสิ่งสำคัญมากกว่า เพราะว่าการ์ดจอ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แล้วก็ตัว Ryzen ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ลองดูกัน Mad Sauce เอช สองหกสี่ กับคลิป โฟร์ เค ความยาวประมาณ สิบสอง นาทีเป็นอย่างไรมาดูกัน นี่เลยเปิดมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบสอง นาที สี่สิบสี่ วินะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกถ้าเวลาแบบข้าม สองเปอร์เซ็นต์ ไปอะเวลามันจะลดหวบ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 นะครับ ผมเดาว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้สเปค Ryzen เก้า การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ใช้เวลาจริงในการ render คลิปนี้ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวรอดูตอนข้าม สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ นี่เลย เป็นไง ข้าม สองเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ลงปุ๊บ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  เครื่องนี้นะครับ render คลิป โฟร์ เค สามสิบ นาที เรียกได้ว่าตัดต่อโคตรแรง เหมาะสำหรับสายทำงานขนาดแท้สำหรับคนที่แบบต้องการเครื่องเอาไว้ทำงาน Blender อะไรต่างๆ ตอบโจทย์แน่นอนครับ อ่ะเราก็มาดูในส่วนของตัว Blender กันอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ Blender เนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ทำงานออกแบบต่างๆ ซึ่งอันนี้ benchmark ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ฉาก Monster เนี่ยได้คะแนนที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเก้า นะครับ แล้วก็มี Junk Shop นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Classroom อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดหก ด้วยกัน ใครที่อยากรู้ว่าคอมตัวเองแรงเท่าไหร่ เครื่องนี้แรงกว่าคอมคุณไหม ไปลองดาวน์โหลดได้ Blender Benchmark นะครับ แล้วก็เอาคะแนนเทียบกันจะได้รู้ว่า เฮ้ย ถ้าคุณเป็นสายทำงาน มันจะได้ประมาณนี้ แรงกว่าเครื่องเก่าประมาณนี้ ตามนี้ครับก็สำหรับการเล่นเกมผมขอ test แค่แบบ สองสาม เกมพอแล้วกันนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มองว่ามันแรงเกินพอที่จะเล่นเกมทำงานได้ขนาดนั้นเหลืออยู่แล้วนะครับ ก็ test แบบ โฟร์ เค แบบ สิบหกต่อสิบ เลย สามพันแปดร้อยสี่สิบคูณสองพันสี่ร้อย ไปเลยนะครับ แล้วก็ preset ผมตั้งเป็นสูงสุดนะครับ อันนี้มันจะขึ้นเป็น custom เพราะว่าเรามาปรับในส่วนของตัว Anting ตัวนี้นะครับ ให้เป็นแบบ ดี แอล เอส เอส เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้มันคือ NVIDIA เนาะจะได้เห็นกันไปเลยว่าเฮ้ยถ้าสมมุติคุณแบบยามว่างอยากจะเล่นเกมเครื่องนี้มันเล่นเกมได้อยู่แล้วนะครับ โอ้โห หกสิบหก frame rate สำหรับเกม Silent Hill F อย่าลืมนะ นี่คือ โฟร์ เค แบบ สิบหกต่อสิบ ไม่ใช่ โฟร์ เค ธรรมดานะครับ โฟร์ เค แบบ สามพันแปดร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย นะจ๊ะ ก็เหลือกินเหลือใช้แน่นอนครับ ซี พี ยู รันอยู่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ความร้อนการ์ดจอ เจ็ดสิบเจ็ด องศานะครับ การ์ดจอกินไฟอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะอย่างที่ผมบอกไป ที ดี พี การ์ดจอตัวนี้มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้ก็มีแบบ หนึ่งร้อยสิบ กว่าๆ หนึ่งร้อยสิบห้า อะไรประมาณนี้ ก็เกือบได้เต็มอยู่ หกสิบแปด เฟรม โอเคเลย อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูเกมแบบเกมต่อไปดีกว่า ผมลองแบบ Battlefield หก ไปเลย เอาเกมใหม่ๆไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเกมเก่าไปไม่รู้จะ test ทำไม การ์ดจอ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ กับ Ryzen เก้า มันเล่นได้อยู่แล้ว โอ้โห เล่นแบบ จอสายทำงานนี่มันก็คมใช้ได้นะเนี่ย เอาเรามาลอง Battlefield หก กันนะครับผมเกมนี้ผมจะปรับเป็นแบบอ่ามันมีโหมดไหนโหดสุดเนี่ยก็น่าจะเป็น Balance นะครับผมแล้วก็ Graphic Quality เราเซตแบบ Overkill เน้นสวยสุดไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนความละเอียดนะครับ ตรงนี้เรา สี่ เค แบบจัดเต็มนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะเข้ามาตั้งค่านิดนึงตรง Advanced ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเปิดในส่วนของตัว Frame Gen นะครับ ดี แอล เอส เอส เขามีเราสามารถเปิด Multi Frame Gen ได้ผมเปิดแบบสุดเลยสี่เท่านะครับ แล้วก็ Future Frame Rendering นะครับ ก็น่าจะเป็นการแบบเหมือนคาดการณ์ในการ render ล่วงหน้าผมเปิดนะครับ Performance Overlay ไม่เปิดตรงนี้เรามีตัว Afterburner เรียบร้อย มาดูกัน โอ้โห ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ครับ โน้ตบุ๊กสายทำงาน <laughs> ก็อย่าเรียกว่าโน้ตบุ๊กสายทำงานเลยเนี่ยเรียกว่ามันมันคือ ProArt อะ ProArt ก็คือสุดทุกอย่างอะแล้วการ์ดจอ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อย่างที่ผมบอกอะ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ โดน nerf ที ดี พี จริง แต่ว่า performance ที่ได้มันแรงอยู่แล้วนะครับ เหลือ ร้อยสามสิบ วัตต์ แต่ก็วิ่งจริงอยู่ที่ ร้อย วัตต์นิดๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรมการ์ดมันเยอะมาก อย่างอันเนี้ยเกมนี้ใช้แรมอยู่ สิบ กิก ซึ่งเครื่องนี้มีแรม ยี่สิบสี่ กิกสำหรับตัวการ์ดจอดังนั้นเพียงพอ แล้วก็ตัวเครื่องแรม หกสิบสี่ กิก เกมนี้ใช้ไป ยี่สิบสอง กิก ก็ยังคงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ความร้อนถือว่าจัดสรรได้ดี เกม Battlefield หก เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่กินสเปคนะครับ แต่ว่าความร้อนการ์ด แปดสิบ องศาผ่านเลยนะ ผมว่าผ่านเลยเครื่องนี้คือทำงานก็ดีเอามาเล่นเกมยาวๆก็ได้ ใครที่แบบอยากจะหาโน้ตบุ๊กเอาไป render จริงจังเนี่ย ProArt เสถียรกว่าโน้ตบุ๊ก gaming จากที่ผมได้ใช้งานมาหลายตัวนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมผมก็มีใช้งานตัวโน้ตบุ๊กที่เป็น ProArt อยู่แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ตัวที่การ์ดจอแรงเนาะผมเน้น CPU มากกว่าก็ CPU รหัสนี้แหละ แต่การ์ดจอผมเป็นตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ถือว่าผม confirm ให้เพราะผมใช้งานอยู่แจ่มจริง ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า ProArt เอามาเล่นเกมไม่ test เยอะพอแล้ว ไปยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว ASUS ProArt พี สิบหก เครื่องนี้ ความแรงนี่เหลือกินเหลือใช้การระบายความร้อนถือว่าดีเยี่ยมใช่ไหมครับ แล้วผมบอกก่อนนะ มันยังมีอีกหนึ่งจุดที่ผมยังไม่ได้พูดถึงในส่วนของตัว Touchpad ก็คือ ตอนที่ผมบอก Touchpad มันใหญ่มากครับเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษ สอง มุมนะตรงนี้มีปุ่มพิเศษหนึ่งอัน เราสามารถ setting ตั้งค่าได้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้คือ Key Highlight Message มันคือตัว Dial นะครับตัว Dial ตัวนี้มันทำอะไรได้ ถ้าเรามาลองดูซอฟต์แวร์ของตัว ASUS Dial นะครับเราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับว่าให้มันเอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าเอาไป sync กับโปรแกรมอย่างเช่นอันเนี้ยผมลองมีตั้งค่ากับตัวโปรแกรมที่เป็น Adobe นะครับเอาไว้เลื่อนไทม์ไลน์งานต่างๆเนี้ยสามารถทำได้นะครับหรือว่าคุณใช้งานโปรแกรมอื่น ในส่วนของตัวโปรแกรม ASUS Dial เนี่ยสามารถ setting ได้ อันเนี้ยถือว่าทำออกมาได้แบบตอบโจทย์คนที่ทำงานจริงๆ Touchpad อย่างเดียวไม่ใช่ แต่มันทำได้หลากหลายมากกว่านะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับใครที่ซื้อเจ้าตัว ProArt อย่างเงี้ยครับ Adobe Creative Cloud เนี่ยเขามีแถมให้ใช้ฟรี สาม เดือนนะครับ CapCut มีแถมให้ใช้งานเวอร์ชัน Pro หก เดือนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว GoPro ตัว Premium Plus นะครับ อีก หก เดือน โดยเราสามารถถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอด้วยตัวกล้อง GoPro นะครับ แล้วก็เข้าถึงตัว GoPro Cloud เนี่ย ผ่านตัว Story Cube ได้นะครับ โดยสามารถจัดการหมวดหมู่หรือว่าถ่ายโอนไฟล์จาก Story Cube เข้าสู่ Workflow ของเราต่อได้เลย อันเนี้ยถือว่าสะดวกมากใครที่แบบว่าไป Travel แล้วแบบต้องการโอนไฟล์ดึงไฟล์จัดการโคตรง่าย คือทุกอย่างให้แบบโปรแกรมแถมมาเยอะมาก ใครที่ซื้อแล้วก็อย่าลืมไป Regis นะครับ เพื่อรับซอฟต์แวร์ของแท้แบบฟรีๆ เอามาใช้งานกันด้วยนะครับ เพราะว่าของแถมซอฟต์แวร์พวกนี้หลายหมื่นนะจ๊ะ ถือว่าสมศักดิ์ศรีเพราะเครื่องเครื่องนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน สาม ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็มีอุบัติเหตุอีก หนึ่ง ปี ใครสนใจไปลองสั่งซื้อกันได้สำหรับวันนี้นะผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ